กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเลิฟชัย ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับ เป็นวันที่ผมดีใจมากนะครับ ซึ่ง ยอดผู้ติดตามผมนะครับถึง 100 sub นะครับผมก็กราบขอบพระคุณจากใจนะครับ ที่ผมไม่คิดว่ามันจะถึงหนึ่งครับ100 sub ซึ่งที่คลิปที่ลงไปอะครับ มัน ผมตั้งใจทำมากครับผม
Okay.
คือแบบว่า ตั้งใจทุกคลิปบางครั้งออกมาก็ไม่ดีนะครับแต่ว่า นั่นแหละก็มีคนให้กำลังใจผมก็มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับ ผมไม่ได้ มา ถ่ายอะไรมากมายนะครับ ผมแค่มากราบขอบพระคุณนะครับ แล้วก็มาบอกว่าช่องผมนะครับถึง100 sub นะครับผมซึ่งผมขอบคุณมากนะครับ ทุกคนที่ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมนะครับ ขอบคุณจากใจจริงๆนะครับ แล้วก็ นะครับช่องผมถึง100 sub นะครับ ถ้าใครให้ผมทำคลิปอะไรก็ คอมเมนต์ไว้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาจัดให้ตามคำขอแน่นอนครับผมซึ่ง นะครับ ถ้า ใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็เม้นไว้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาจัดให้ตามคำขอนะครับ บางครั้งนะครับคนที่ขออะไร ผมทำตามให้ไม่ได้ครับ ก็ ขอบพระคุณด้วยนะครับ แล้วก็ กราบขอโทษอีกเรื่องนึงนะครับ ที่ผมหายไปนานนะครับ ซึ่ง ผมไม่มีเวลาในการทำคลิปนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็ คือผมไม่ได้เข้า YouTube มานานแล้วแหละ แต่ผมก็เข้ามาดูว่า เอ๊ยอดผู้ติดตามผม มันถึง100 sub นะครับผมก็กราบขอบพระคุณจริงๆนะครับ เดี๋ยวครับวันนี้ผมก็ไม่ได้มาถ่ายอะไรมากมายนะครับ ผมแค่จะมา บอกว่าช่องผมถึง100 sub ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำคลิปอะไรเอาชีวิตรอดหรืออะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับ แล้ว วันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปให้ชมวิวนะครับไปชมวิวกันเลย โอเคนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมซึ่ง นะครับ ถ้าใครชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ ถัดต่อไปนะครับ 1,000 ซับครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนผมครับ